วันนี้เราอยู่ที่วัดสาราลอยนะครับอ่าขอสวัสดีครับ
ค่ะ
เข้ามาทำไมที่คนเยอะมากที่นี่เพราะว่า
วันนี้เขามีลำบวงสรวง
เอาภาษาโคราชดิ
วันนี้เขามีลำบวงสรวงนะคะ ที่วัดสาราลอยลำบวงสรวงย่าโมเป็นงานฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมถึงวันที่ สาม เมษายนนะคะ
แล้วตรงนี้คือ
ตรงนี้คือที่เก็บอัฐิของคุณย่าโมบรรจุอัฐิของคุณย่าโมค่ะ ที่วัดสาราลอยอยู่กลางน้ำนะคะอยู่หน้าโบสถ์เรือค่ะ
อืมนี่คือบทเรือ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมอ๋อ นี่คือที่ อาทิตย์ท่านอยู่ที่นี่
อดีตท่านอยู่ตรงนี้ค่ะ
สิบสามเมษายนสองห้าหก สองห้าสองหกนะครับ นี่แล้วก็แล้วก็มีทีมงานที่จะต้องแสดงละครภายใน ในงานของย่าโมนะครับมา ไหว้ขอพรแล้วก็มาบอกกล่าวมา ขอพรจากท่านให้การแสดงราบรื่นนะครับเพราะว่าเราเราจะต้อง มีบางบางคนก็แสดงเป็นเป็นย่าโม
ขอออมกับของ
น้องไอซ์ครับน้องไอซ์นี่เป็นหนึ่งในย่าโมนะครับนี่เป็นไงบ้างพอได้บทปุ๊บ หรือว่าจะต้องมาเล่น
ดีใจมากค่ะรู้สึกว่าย่าเลือกใช่ว่าจริงๆก็แบบว่าดีใจเพราะว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสมาได้แสดงแทน
เราเป็นคนที่นี่ด้วยใช่ไหม
เป็นคนที่นี่
เออเอาภาษานี่เลยได้ไหมพูดภาษาได้ไหมภาษา
จริงๆก็ดีใจที่ยาโมท่านเลือกไปเป็นตัวแทนของยาโม ก็ปีนี้วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมจ้ะเวลาทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปก่อนมาดูน้องไอแสดงเด้อ ที่ ลาน วีรชนจ้ะเดี๋ยวว่าอยู่ข้างหลังลานโอเปร่า บนบริเวณข้างๆอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีหรือว่าลานยาโมจ้ะ
ขอบคุณครับนี่ เธอไปถึงตำแหน่งตำแหน่งเธอเป็น
อ่าปัจจุบันน้องไอดำรงตำแหน่งรองนางสาวนครราชสีมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้ะ
นี่เอาละครับทีมงานเรากำลังจัด ที่ไหว้นะครับนี่
คุณออมค่ะคุณออมเอาของคุณออมมาวางตรงนี้ค่ะ เออ
อันนี้กี่เช็ด
แล้วก็
ศาลาลอย
คุณหนึ่งนะเป็นคนโคราชต้องรู้นะ
ส่วนตำรวจครับนี่คือคนเต็มเลยนี่
อย่าเป็นคนโคราชเฉย
ตรงนี้ทำพิธีจะมีการรำถวายนะครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพลกลางในนามตัวแทนของผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาสองท่านได้เป็นตัวแทนทอดผ้าไตรบังสุกุลครับ
ฉลองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าปีวันแห่งชัยชนะ ท่านท้าวสุรานารี
ขอกราบนิมนต์พระคุณท่านสองรูปด้วยความเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ด้วยความเคารพครับผม
นี่เราอยู่หลังหลังลานหลัง เราอยู่ข้างหน้า
เพื่อมาเป็นขวัญ งานมงคล ตามยกบนแม่โบราณ มีนาน มา
วันนี้มารอคุณหญิงครับคุณหญิงกำลังแต่งตัวอยู่ เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะครับเราคุณหญิงอย่างเดียวเลยนะครับคุณหญิงสวัสดีครับคุณหญิง
สวัสดีจ้า
อ่าสวัสดีโอ้ต้องภาษาโคราชด้วยใช่ไหม
ภาษาโคราชค่ะ
สวัสดีจ้า
ภาษา
อืมคุณหญิงพร้อม
ตอนนี้อยู่กับคุณหญิงโม
คุณหญิง
เวอร์ชันน้องไอ
คุณหญิงคุณหญิงพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว พร้อมที่จะไปสู่กับ ไม่บอต้องมาดูเอง
น้องไอซ์ครับ คุณหญิงครับคุณหญิงอ่าเอาละกว่าจะมาถึงวันนี้ ได้ข่าวว่าโอ้โห เป็นยังไงบ้างกว่าจะมาถึงวันนี้
เออต้องบอกว่ามีคนติดต่อหนูมาถึงสามคน
เนอะ
ด้วยกัน ใช่กว่าที่หนูจะได้รับเลือกเป็นคุณย่าโม
เขาบอกว่าไงเขาบอกติดต่อมาว่าไง
คนแรกเป็นเพื่อนหนูบอกว่า เฮ้ย มีคนเขาอยากทาบทามไปแสดงแสงสีเสียงคุณย่าเป็นย่าโม
อืม
ว่างไหม
โอ้โห
วว่าง ติดต่อเลย เดี๋ยวจะให้พี่ออมติดต่อมานะ
งานงานมีไม่มีไม่รู้แต่รับก่อน
ใช่ไม่หนูไม่รู้ว่างไม่ว่างหนูรับก่อน <laughs> รับก่อนไม่ต้องต้องต้องขออีกนิดหนึ่งว่าคนโคราชอะเขาจะมีความเชื่อค่ะว่าแบบว่า
เออ <laughs>
คือมันไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะอาจจะได้มาแบบว่าได้รับบทเป็นคุณย่าใช่แล้วเขาจะมีคำว่าย่าท่านเลือกแล้ว
อืม อื
ใช่
ม
ค่ะอะไรแบบนี้เราก็แบบตื่นเต้นอะไร
คนแรกปุ๊บเฮ้ยเล่นสนใจไหมอ้าว
คนแรกปุ๊บอ้าวเงียบหายไปบอกว่ามีคนติดต่อมาหนูก็รอรอรอสักพักพี่ออมโทรมา
อ้าว
น้องว่างไหมนู่นนี่นั่นโอ้ว่างค่ะช่วงวันนี้หนูว่างว่างว่างโอเคไปได้
ความหวังเริ่มมาแล้ว
อ้าวความหวังก็มาได้แน่นอน
แน่นอนแล้ว
เดี๋ยวมีพี่ทีมงานติดต่อไปนะชื่อพี่โน หนูเลยอ๋อได้ค่ะสักพักหาย หายแล้วหนูก็
สองหายแล้ว
หนูก็อืมยังไงดีหรือว่าคุณย่าจะ
เอาละ
ลองใจเรา
อืม
อ่ะโอเคเราก็ยังตั้งมั่นอ่ะโอเครอรอรอ พอไม่กี่วันพี่โน่โทรมา
ไม่ไม่โทรตามแม่เลยไม่
ไม่ค่ะก็คือแบบต้องบอกเลยว่าหนูเป็นคนไม่ชอบเล้าหรือคนใช่เราเราให้เกียรติเขาเพราะเพราะเอาโอเคเขาอาจจะทำงานวงการนี้เขาอาจจะไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รอได้ไม่เป็นไร
อืม อืม
แต่อย่านานนะ
<laughs>
<laughs> ทีนี้ไม่กี่วันค่ะ พี่โน่โทรมา ก็ตกลงโอเคเสร็จสรรพน้องอ่ะน้องว่าวันไหนเดี๋ยว add ไลน์ไว้เดี๋ยวคุยกันนู่นนี่นั่น หาย <laughs>
เอ้า <laughs> สามหายแล้ว
หายแล้วก็
เขามีแต่สามหาวันนี้สามหาย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้โอกาสอีกตอนบ่าย บ่ายนั้นวุ่นใจมากไม่ทำแล้วงานนั่งรอโทรศัพท์
อืม
มายังมายัง โอเคมา confirm ใช่ค่ะ
นั่งรอเลยเหรอ นั่งรอเลยเหรอ
แล้วพี่โน่ก็ทักมาคุยกันแบบโอเคน้องแสดงวันนี้นั่นเป็นบทนี้เดี๋ยวเรามาซ้อมวันนี้วันนั้นนะหนูก็โอ้โอเคค่ะ
โอ้โห
confirm แล้วปิด job แล้วหนูก็นิ่งไปสักพัก เอ๊ะเรางานมันปิด job หรือยังมันได้แน่ไหมวะ ทำยังไงดี หันหลังบอกแฟนเลย ตอนเย็นว่างไหม
อืม
ต่อให้ไม่ว่างก็ต้องว่างนะ พาไปหายาโมก่อน ก็เลยวันนั้นนะคะ ปิดแบบว่าล็อกโทรศัพท์เสร็จปุ๊บ ตอนเย็นเลิกงาน สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีหนูขับรถตรงมาที่ร้านยาเลย
อืม
แล้วก็สักการะคุณย่าไว้ แล้วก็ตำหมากให้คุณย่าค่ะ
อืม เอาตำหมากด้วย
ใช่ตำหมากด้วยเพราะว่าคือในช่วงตำหมาก คือหนูต้องบอกตรงๆเลยว่าตลอดเวลาแม้กระทั่งหนูเดินไปซื้อพวงมาลัยหนูเดินไปซื้อหมาก หนูพูดทังโหมทำมังโหมสังฆังล้อมบอกชื่อท่องชื่อตัวเองท่องวันเกิดตัวเองหนูว่าคุณย่าน่าจะจำจำแบบจำเลยค่ะเพราะหนูท่องไม่รู้กี่รอบบอกว่าคุณย่าคะงานนี้แบบ
อืม อืม
หนูอยากได้มากอย่างเงี้ย
เลิกรู้เถอะ
ใช่เลือกหนูเถอะคุณย่าล็อกมงให้หนูได้ไหมหนูขอสักวันสองวันก็ได้ให้กี่วันหนูขอหมดเลยค่ะ
<laughs> อืม อืม
ก็เลยแบบว่าโอเคโชเดะวันที่หนูมั่นใจแล้วว่าหนูได้เล่นจริงๆคือวันแรกที่หนูได้ไปซ้อม
ไปวันที่ตามหมากนี่มีโทรศัพท์มาไหม ตอนตามหมากตอนที่ขอย่า
อ่า อ๋อไม่ค่ะไม่มีไม่มีแต่พอหลังจากที่ตำหมากอะค่ะพี่โน่ก็มา
ยังก็ยังเงียบอยู่
confirm ตาราง
โอ้
ทีมงานทีมงาน confirm ตารางซ้อมหนูเลยแบบว่า
โห
วางใจได้ละก็เลยแบบว่าโอเคคุณย่าเลือกทีมงานเลือก คุณย่าเลือกแล้วดีใจมาก
นั่นคือที่มาของวันนี้
นั่นคือที่มาของวันนี้ค่ะ
วันนี้ได้ขึ้นแสดงแล้วเดี๋ยวบอกย่าดีนะ
ใช่วันนี้ได้
อืม
นี่หนูพกย่าโมไปด้วย
อืม
ค่ะหนูเป็นคนพกย่าโมตลอดเดี๋ยววันนี้จะซ่อนคุณย่าไปบนเอาคุณย่าขึ้นเวทีด้วยใช่ค่ะวันนี้ก็ขอ อนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณย่านะคะก็แบบว่า มาชมการแสดงของหนูละกัน
อืม
ใช่ในฐานะแบบว่าเป็นตัวแทนของคุณย่าโมในยุคนั้นนะคะก็ ไหนๆก็ไหนๆก็คืออยากเชิญชวนละกันให้ทุกคนนะคะจะบอกว่าแสงสีเสียงอะเรื่องท้าวสุรนารีนะคะมีทุกปีแต่ว่าแต่ละปีอะ
อืม
เรื่องออกมาจะเล่าแตกต่างกันไปแต่ยังคงอิงประวัติศาสตร์เดิมไว้อยู่ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาชมนะคะอ่านักแสดงนะคะมากหน้าหลายตาแล้วได้ยินว่าปีนี้ส่วนใหญ่เป็นลูกหลานชาวโคราชด้วย
ที่เล่นใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะอย่างหนูก็เป็นคนโคราชแท้ๆเลยใช่เดี๋ยวก็ไปรอชมกัน
อืม เอ้ยภาษาโคราชเลยภาษาโคราชเลย
ภาษาโคราชเลยละกันก็ ก็อยากจีขอบคุณ ทีมงานที่เลือกหนูนะคะขอบคุณพี่ออมจะโอ้ทุกคนทุกคนที่เลือกหนูแล้วขอบคุณนี่นี่พี่ประหลัดทองคำหนูด้วยนะจ๊ะที่คอยช่วยสอนเรื่อง acting เรื่องการท่องบทแล้วก็จะบอกว่าทีมงานทุกคนคือทุ่มเททุ่มตัวทุ่มใจให้กับท้าวสุรนารีมากๆเลยก็หวังว่าการแสดงในปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีเมืองโคราชด้วยจะทำให้ทุกคนประทับใจกับการจัดงานจะบอกว่าการจัดงานเทศกาลฉลองชัยชนะท้าวสุรนารีจะยิ่งใหญ่และอลังการขึ้นทุกปีพลาดปีนี้ไม่เป็นไรปีหน้ามาใหม่ได้อีก
อืม
จ้ะแล้วคอยดูกันว่าปีหน้าหนูจะได้ทำอะไรให้ยาโมไหม ยาโมค่ะล็อกมงเลยหนูแสดงได้ทุกปีหนูแสดงได้ทุกปีไม่ว่าปีนี้ปีไหนหนูแสดงได้เมื่อเป็นยาโมเป็นบุญเหลือเป็นไอ้จุกหนูก็เป็นได้ พอฮะ แต่หน้าผลนี่ไม่แย่งบทแม่ดอก
เออ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณครับ
มาเชิญเลย
นะครับซ้อมซ้อมคิวดาบนะครับซ้อมคิวดาบ
เอาว่าดาบขึ้นปาดทึบทิบ
<laughs>
เฮ้ย อ่านั่นแหละแล้วก็พอวางแล้วไอ้วางปุ๊บวางเท่ๆเขาเลย
เออ
นี่ขานี่ขยับ ช้ามอง อย่าเร็ว อาจจะเล่นช้าเท่ๆตอนหมุน การหมุนคือปุ๊บซึ่งมองไอ้นี่เขาล้มไปปั๊บไปช้าๆ กลับมาเล่นต่อ
ไอ้ที่ที่นี่อ่ะเฮ้ยก่อนเฮ้ยก่อนเฮ้ยก่อนเฮ้ยให้คิวด้วย
เฮ้ยว่าง ดี
นี่
เท่ๆ
แม่กระทอกตอนนี้กระเข้าเลยแล้วหันนี้
อีกรอบหนึ่งครับ แฟนพี่ก็ไม่เคยได้ทีมนี้นะ
หันช้าช้าช้า
เฮ้ยวุ้มชักดาบขึ้นปาดทึบทิบ เท่หันเข้าหันนะช้า
เป๊ะนี่
ตอนตอนตอนเทิร์นมาเนี่ยอย่าเทิร์นเป็นนางแบบซึ่งมองแล้วขยับอย่างนี้ได้เมื่อกี้เมื่อกี้ไปอย่างนี้เลย แค่วางปึ้งปุ๊บขยับดีข้างหน้าแล้วเราค่อยๆ
อย่าไปรวดเดียวเอออย่าไปรวดเดียว
ถึงเลยนะ
ลองดับลองดับ
เฮ้ยเมื่อ น้องน้องเสื้อเหลืองติวให้นักแสดงคนทางซ้ายหน่อยน้องเสื้อเหลือง
พี่ครับ บทจำบทยังไม่ค่อยได้ครับ
โอ้ยฉันก็จำไม่ได้เหมือนกัน
เห็นสิ
เห็นเหรอ
หันหน้าออกเลยเนี่ย
เออไม่รู้เลยเราพูดอะไร
รู้เขาครับอย่างหุบพาไม่ได้เลย ลองซ้อมสิสวัสดีครับ
สวัสดี
ไม่ไม่หุบพาดิสวัสดีครับต่อไปนี้เราจะได้นะไม่ทันหรอก
ไอหาไม้พี่อันเด็ก จะจิ้มจะจิ้มไปนี่กาวขี้เกียจใช้นิ้วแล้ว อันใหม่นะ
แล้ว